ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับพ่อบ้านสายซิ่งนะคะ เพราะในที่สุดตำนานอย่างเจ้า Subaru WRX ก็มีตัวถัง Wagon มาให้เหล่าสาวกที่ชื่นชอบในช่วงล่าง สมรรถนะเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบขับสี่ที่แท้จริงนะคะ ที่มีเพียง Subaru เท่านั้นที่จะให้คุณได้ คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจใหม่จะอธิบายให้ฟังค่ะ ก่อนหน้านี้ทาง Subaru ประเทศไทยนะคะ ได้มีการเปิดตัวเจ้า WRX Model Year 2022 โฉมใหม่ล่าสุดตัวถังซีดานนะคะ ออกมาให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน โดยเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT แล้วก็เกียร์ Manual 6 Speed ค่ะ แล้วก็ได้มีการนำตัวถัง Wagon คันนี้เข้ามาวางขาย โดยทั้งคันเนี่ยถูกนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นที่ราคาอยู่ที่ 2,959,000 บาท ชื่อรุ่นเต็มๆของคันนี้ก็คือ Subaru WRX 2.4 EyeSight CVT ค่ะ ถ้าใครได้ติดตามใหม่มานานๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นหูคุ้นตากับหน้าตารถคันนี้อยู่บ้าง เพราะว่าตัวถังแล้วก็การดีไซน์เนี่ยคือถูกยกมาจากตัว Subaru Levorg มาเลยนะคะ ที่ได้รางวัล Car of the Year ที่ประเทศญี่ปุ่นประจำปี 2020-2021 ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าในส่วนของระบบขับเคลื่อน ถ้าพูดถึง Subaru รถของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบขับสี่แท้ที่ทำงานตลอดเวลา กระจายแรงส่งเท่าๆกัน จากการกระจายแรงบิดแปรผันทำให้การขับขี่ของรถคันนี้ หาคู่แข่งมาเทียบได้ยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็น segment ไหนก็ตาม ตัว Subaru WRX นะคะ ทั้งในตัวซีดานแล้วก็ตัว Wagon เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับขุมพลังเดียวกัน เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะคะ บ็อกเซอร์แถววางนอนขนาด 2.4 ลิตร Direct Injection Turbo ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 275 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันนะคะ หรือว่า Sport Lineartronic CVT 8 จังหวะ ถ้าถามว่าแรงไหม ยิ่งรถขับสี่ด้วยแล้ว แรงแบบต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว งานออกแบบของทั้ง2ตัวนะคะ มีการออกแบบที่คล้ายคลึงกันมากๆ มาพร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม ส่วนของขนาดไฟมีขนาดที่เรียวเล็กลงกว่าเดิมนะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ทรง L shape ในส่วนของกันชนในตัวซีดานจะดูสปอร์ตมากกว่า ส่วนตัว Wagon เนี่ยจะออกมาในทรงเรียบหรูนะคะ และแน่นอนว่าที่ฝากระโปรงด้านบนจะมาพร้อมกับ Hood Scope นะคะ ช่องดักอากาศขนาดใหญ่ คือถ้าไม่มีก็ไม่ใช่รถ Subaru แล้วล่ะค่ะ ในส่วนของด้านท้ายในตัวซีดานจะมีการลาดเอียงของเสา C ที่มากขึ้น ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเป็นคูเป้นะคะ ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยให้มีความสปอร์ต ส่วนตัวแล้วใหม่มองว่าถ้าดูด้านท้ายนะ ในตัว Wagon จะดูสวยกว่าลงตัวกว่า ดูไม่เยอะเกินไป แล้วก็เข้ากับรถดีค่ะ เรื่องของงานดีไซน์ภายในเนี่ยได้มีการนำแพลตฟอร์มแบบ Subaru Outback มาใช้นะคะ พวงมาลัยดีไซน์สปอร์ต 3 ก้านมาพร้อมกับทรงท้ายตัด หน้าจอมาตรวัดเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อก ใหม่มองว่ามันมีความคลาสสิกดี แล้วก็เข้ากับบุคลิกของตัวรถนะคะ ส่วนของหน้าจอ Entertainment เป็นแบบทัชสกรีนขนาด 11.6 นิ้วแนวตั้ง เบาะนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ต วัสดุเป็นผ้าบวกกับหนังนะ ที่น่าจะเป็นเบาะที่นั่งที่สบายที่สุดแล้วล่ะ ต่อกันที่ระบบความปลอดภัยนะคะ ณ ตอนนี้ระบบความปลอดภัยที่ทาง Subaru เนี่ยให้มาเขาก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นพอสมควรนะคะ ตั้งแต่มีการปรับเปลี่ยนเป็นแบบ EyeSight ซึ่งใน WRX ก็จะเป็นเวอร์ชัน 4.0 แล้วค่ะ ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบบังคับพวงมาลัยเมื่อเสี่ยงต่อการชนนะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน และระบบติดตามรถคันหน้า รวมไปถึงระบบป้องกันการออกนอกเลน ตัว Subaru WRX ทั้ง 2 ตัวถังเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งในเรื่องของการออกแบบ แล้วก็ระบบส่งกำลังระบบขับขี่นะคะ สาวกเนี่ยเชื่อได้เลยว่าถูกใจแน่นอน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า WRX คันนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ สุดท้ายใครที่อยากหารถมือสองนะจ๊ะ ตัว WRX เองทางเรายังไม่มี แต่ตอนนี้ที่ร้านมี Subaru XV อยู่นะคะ ถ้าชอบถ้าสนใจสามารถเข้าไปเช็คสต็อกรถของเราได้เลยที่ www.pjcarmart.com นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ